สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ๊ะติดเกมด้วยนะครับผมวันนี้ ลุงไม่ได้มาเล่นหรือมาโซโล่อะไรฮะวันนี้ลุงจะมาทำการเปลี่ยนเซิร์ฟให้น้องๆดูนะครับว่า ตอนนี้ลุงย้ายไปเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์แล้วนะครับว่าการย้ายเซิร์ฟสิงคโปร์มันไปยังไง ย้ายยังไงทำยังไงเนาะน้องๆขอกันมาหลายคนแล้วนะครับวันนี้ลุงจะมาทำให้ดูนะฮะ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยที่น้องๆจะต้องมีนะครับคืออีเมล อันนี้อันนี้อันนี้เข้าขั้นตอนแล้วนะครับขั้นตอนที่จะย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับ อย่างแรกเลยคือน้องๆต้องมีอีเมลอะไรก็ได้นะครับอีเมลเป็น Gmail ก็ได้นะครับเป็น Gmail หรือมีอีเมลอะไรก็ได้ที่ ยังไม่เคยสมัคร Free Fire มาก่อนเลยครับอย่างแรกเลย ต้องมีอีเมลพอพอมีอีเมลแล้วนะครับปุ๊บเราเข้าเกมมาเลยครับเข้าเกมมาเซิร์ฟไทยอันนี้ลุงอยู่เซิร์ฟไทยแล้วเนาะ เข้าเกมมาเซิร์ฟไทยเสร็จปุ๊บเราเข้าไปที่กดตั้งค่ารูปเฟืองตรงนี้นะครับเห็นเนาะตั้งค่ารูปเฟืองตรงนี้ อ่าพอเข้ามาปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนภาษานะครับภาษาสิงคโปร์จะเป็นอันนี้นะฮะอันนี้อันนี้นะครับอันนี้ อันที่สองนะครับจากอันที่สองแถวบนนะครับจากอังกฤษสิงคโปร์แล้วก็ไทยนะครับอันนี้เรากดติ๊กปุ๊บ กดติ๊กเรากดตกลงไป อ่าพอกดตกลงเป็นภาษาอันนี้แล้วครับเป็นภาษาสิงคโปร์แล้วเนาะ กดตกลงปุ๊บเสร็จเรา logout ครับ logout ออกจากเกมทันที logout ออกจากเกมไปเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ logout เสร็จปุ๊บเราปัดเกมทิ้งไปเลยนะครับปัดเกมทิ้งออกไปปัดออกไปเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆน้องๆน้องๆคนที่เล่นมือถือนะคือคือปัดออกไปเลยนะครับปัดปัดทิ้งไปเลยครับ logout เสร็จปุ๊บปัดทิ้งเลยครับปัดทิ้งเราเข้าเกมใหม่ครับ เข้าเกมมาใหม่ เข้าเกมมาใหม่ครับรอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับหลานๆอันนี้ลุงเรียวๆเลยครับไม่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 ได้ตัดไม่ได้ต่อเลยนะเรียวๆขอเรียวๆน้องๆจะได้เห็นภาพกันนะครับว่าย้ายไป พอเข้าเกมมาใหม่เสร็จปุ๊บ น่าพอเข้าเกมมาใหม่เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้นะครับให้เราไปล็อกอินทางด้านขวาล่างสุดตรงนี้ครับ ที่เมาส์ลุงชี้เห็นไหม ตรงนี้ครับเรากดเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปแล้วล็อกอินด้วย Google นะครับ Google โอ้โห Google ล็อกอินด้วย Google นะครับ อ่าเราล็อกอินด้วย Google ปุ๊บเราเพิ่มบัญชีเข้าไปครับ เพิ่มบัญชี เพิ่มบัญชีเราใส่อีเมลอีเมลที่เราไปสมัครไว้ใหม่อะครับใส่สมัครใส่อะไรไปก็ได้ครับใส่ไปเลย เดี๋ยวลุงขอไปใส่อีเมลก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าพอใส่เมลเสร็จปุ๊บใส่รหัสผ่านด้วยนะครับใส่อีเมลเสร็จปุ๊บใส่รหัสผ่านด้วยนะครับ อ่าใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อย ใส่เมลใส่รหัสผ่านเรียบร้อยครับเราก็กดเข้าเกมไปเลยครับ อ่ามันก็จะขึ้นหน้าหน้านี้ให้อยู่นะครับหน้านี้ให้อยู่ อ่า เรากด ถัดไปเลยครับ เราตั้งชื่อตั้งชื่อตัวละครตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับตั้งไปเลยครับกดไปเลยฮะ ไปครับแล้ว เรามันเข้าเกมนะครับอ่าแล้วกดสิงคโปร์จะอยู่อันสุดท้ายนะครับมันจะเลื่อนมันจะเลือกให้มาสามอันนะครับเลือกให้สามอันเราเลือกอันสุดท้ายสุดนะครับเราเลือกเข้าไป ตกลงครับ แค่นี้ฮะ เราเข้าเกมครับเพื่อนๆเร็วๆไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อเลยครับน้องๆจะได้เข้าใจง่ายเนาะ อ่าพอมันให้เข้ามาเล่นแล้วเราจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับเรากดออกเลยครับหน้าล็อบบี้เลยครับ เราพอกดเราออกนอกล็อบบี้ถ้าเล่นมันก็จะได้ของแจกฟรีนะครับเนี่ยนี่นี่เราอยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าเราอยู่ในสิงคโปร์หรือยัง เดี๋ยวเราเราก็สามารถใครอ่านภาษาจีนไม่ออกเราสามารถเปลี่ยน ภาษากลับ มาเป็นไทยเปลี่ยนภาษาไทยเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยกลับมาปุ๊บ อันนี้เราไม่ต้อง logout นะครับ พอตอนแรกเรา logout นะครับเราเปลี่ยนภาษาปุ๊บเรา logout อันนี้เราไม่ต้อง logout ครับเราออกเกมหนึ่งทีเพื่อรีเกมอะครับ รีเกมหนึ่งทีแล้วเข้าไปใหม่ครับ รีเกมหนึ่งทีแล้วเข้ามาใหม่มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เรานะครับเพื่อนๆเป็นภาษาไทยให้เราเนาะ อ่าเป็นภาษาไทยแล้วครับเพื่อนๆทีนี้ เป็นภาษาไทยแล้ว ก็ใครใครใครไม่แน่ใจว่าลุงอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์หรือยังอยู่หรือยังเราเข้าไปดูตรงตั้งค่านี้ครับนี่ แล้วตรงรูปโลกด้านล่างซ้ายสุดเห็นไหมครับมันจะอ่านว่าสิงคโปร์เท่านั้นแหละครับเราก็ได้ย้ายมาอยู่สิงคโปร์ตามเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ใครอยากเล่นกับลุงก็ไปเก็บเลเวลมาให้ถึงแปดนะครับหลานๆเราไว้เจอกันในสิงคโปร์นะหลานๆ เออ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่มีตังค์ซื้อครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลุงขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครเข้าใจอะไรยังไงก็ เม้น ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับขอบคุณหลานๆทุกๆคนนะวันนี้ลุงไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ